รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้พบกับครูหนูอาริยาเทศยิ้มค่ะ ในรายการศาสนาหน้าที่เราชาวกศน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง ระดับประถมศึกษาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ครูก็จะขอแนะนำกิจกรรมที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ผ่านรายการค่ะ โดยนักศึกษาจะต้องเรียนรู้กับคุณครู หลังจากนั้นก่อนที่จะจบรายการนะคะ นักศึกษาจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อให้รู้ว่านักศึกษามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดค่ะ ในวันนี้ค่ะ นักศึกษาจะได้พบกับครูนิชนันท์อ่อนละไม หรือว่าครูโอมนะคะ ครูกศนตำบล จากกศนอำเภอพนมทวน สำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นักศึกษาคงพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับครูโอมกันเลยค่ะ
สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน ก่อนอื่นครูต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวนิชนันท์อ่อนละไม ชื่อเล่นชื่อครูโอม วันนี้นะคะครูจะมาสอนนักศึกษาในรายวิชา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง รหัสวิชา สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษา ตอนที่ ห้า เรื่อง ค่านิยมที่พึงประสงค์ของคนไทยและของท้องถิ่น การประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมที่พึงประสงค์ ผลการเรียนรู้ที่ครูคาดหวังจากนักศึกษาในการเรียนวันนี้นะคะ คือนักศึกษาสามารถนำค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคม ชุมชน มาประพฤติปฏิบัติจนเกิดเป็นนิสัยค่ะ ในส่วนความหมายของค่านิยมนั้น ค่านิยมเป็นแนวความคิด เป็นความเชื่อ เป็นอุดมการณ์ เป็นความต้องการของกลุ่มคนในสังคม ซึ่งยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดี มีคุณค่า ควรแก่การนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปนะคะ ความสำคัญของค่านิยมประกอบด้วย สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ค่านิยมเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการแสดงพฤติกรรมของบุคคล ข้อที่ สอง ค่านิยมเป็นสิ่งที่ควบคุมความประพฤติของคนในสังคม ข้อที่ สาม ค่านิยมมีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพ อุปนิสัยใจคอของคนส่วนมาก และบุคคลในสังคมย่อมได้รับอิทธิพลจากค่านิยมของสังคม ข้อที่ สี่ ค่านิยมจะช่วยให้คนในสังคมมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกัน ทำให้มีความเชื่อในเรื่องต่างๆอย่างเดียวกัน ดังนั้นค่านิยมของสังคมจึงจัดว่าเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยให้แก่สังคม เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษา ได้เรียนรู้ในเรื่องของความสำคัญของค่านิยมกันไปแล้ว มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นกันไหมคะ กระทรวงศึกษาธิการกำหนดลักษณะเชิงพฤติกรรม เพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นคนดี ส่งผลให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ดี พฤติกรรมที่หนึ่ง ขยัน พฤติกรรมที่สอง ประหยัด พฤติกรรมที่สาม ซื่อสัตย์ พฤติกรรมที่สี่ มีวินัย พฤติกรรมที่ห้า สุภาพ พฤติกรรมที่หก สะอาด พฤติกรรมที่เจ็ด สามัคคี พฤติกรรมที่แปด มีน้ำใจ ค่านิยม สิบสอง ประการ ตามนโยบาย คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ที่อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่อุทิศให้แก่ประชาชนอันเป็นที่รัก มีศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจ มีธงชาติที่ป่าวประกาศถึงสัญชาติของเรา ข้อที่สองนะคะ ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม การที่เราเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเราให้เข้ากับคนอื่น หรือมีทัศนคติที่ดีขึ้นนั้น จะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เข้าใจสิ่งต่างๆในแต่ละมุมมอง ซึ่งจะทำให้ข้อขัดแย้งและปัญหายุติลงได้ค่ะ ต่อไปข้อที่สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ บุญคุณของพ่อแม่นั้นใหญ่หลวงมาก ท่านทั้งสองให้กำเนิดเรามาในโลกอันกว้างใหญ่ เลี้ยงดูเราอย่างดี มีความรัก ความห่วงใย รวมทั้งผู้ปกครอง และครูบาอาจารย์ที่ให้การศึกษา ตั้งแต่เล็กจนโต ซึ่งจะทำให้เราเติบใหญ่เป็นคนดีในสังคม ดังนั้นนะคะ เราควรตอบแทนบุญคุณของทุกท่าน โดยการประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีนะคะ ข้อที่สี่นะคะใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางตรงและทางอ้อม การที่เราดำรงชีวิตประจำวันนั้น แน่นอนว่าเราต้องใช้ความรู้อยู่ตลอดเวลา ณ ตอนนี้ โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราควรใฝ่หาความรู้ เพื่อให้ทันกับโลกภายนอกที่หมุนอยู่ตลอดเวลา เราควรมีความเพียรพยายาม มุ่งมั่นในการศึกษาทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น ตำราเรียน อินเทอร์เน็ต หรือสื่ออื่นๆ ที่สามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้ เรามาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะคะ รักษาวัฒนธรรม ประเพณีไทยอันงดงาม ประชาชนชาวไทยควรที่จะภาคภูมิใจกับวัฒนธรรมประเพณี ศิลปะอันงดงาม และวัฒนธรรมดั้งเดิม เช่น วันปีใหม่ของไทย วันสงกรานต์ ในขณะนี้ค่านิยมของประเทศทางตะวันตก เข้ามามีบทบาทกับพฤติกรรม การแสดงออก เช่น การพูดจา กิริยา และการแต่งกาย ซึ่งทำให้ประเพณีอันงดงามนั้นถดถอยลง โดยเหตุนี้เราควรที่จะเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ ต่อไปข้อที่ หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน การที่เราให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น เป็นสิ่งที่ประเสริฐ การทำสิ่งต่างๆด้วยความหวังดี ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่เราจะได้ คือความสุขเล็กๆน้อยๆ แต่เราก็จะได้มีมิตรสัมพันธ์ที่ดี ศีลธรรมก็เป็นข้อที่เราควรถือไว้ในใจ เช่น ศีลห้า การที่เราซื่อสัตย์ตลอด ไม่ว่าจะทำอะไร จะทำให้เราเป็นคนดีในสังคมนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ในข้อที่ เจ็ด เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง การเป็นประชาธิปไตยนั้นเป็นระบบการบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากของพลเมือง โดยที่เรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่ แปด แล้วนะคะ มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ ทุกวันนี้เรามักจะเห็นผู้คนแตกแยก หรือไม่ให้ความเคารพกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการไม่มีระเบียบในสังคม อย่างแรกเราต้องเริ่มที่ตัวเราเอง เราควรที่จะมีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย และเคารพผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้จะเป็นต้นแบบให้อีกหลายๆคน เพื่อที่จะทำให้สังคมไทยนั้นเจริญยิ่งขึ้น ข้อที่ เก้า มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สติเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้ทำในสิ่งหนึ่งให้ดีที่สุด รวมถึงการคิดทบทวนให้รอบคอบ และมีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงาน ผลลัพธ์ที่เราจะได้ ถ้าเราทำอะไรโดยมีสติ นั่นคือความสำเร็จนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบ รู้จักการดำรงตนอยู่ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักอดออม ไว้ใช้เมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี การดำรงชีพนั้นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่เราควรตระหนักอยู่ตลอดเวลา ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้คำสอนไว้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการที่เราต้องปรับเปลี่ยนตนเองให้เข้ากับคนอื่น และถ้าเราทำตามคำสอนของพ่อหลวง ชีวิตของเราจะมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เรามี ต่อไปเรามาเรียนรู้ข้อที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ มีกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป การที่มีจิตใจอันแน่วแน่จะไม่สั่นคลอนใดๆ ถ้ามีอุปสรรคหรือกิเลสผ่านเข้ามา ถ้าเราได้ผ่านสิ่งเหล่านี้มาบ่อยครั้ง มันจะทำให้เราเข้มแข็ง เช่น เราไม่ควรดื่มสุราหรือสูบบุหรี่ ถ้ามีเพื่อนมาชักชวนนะคะ เราเรียนรู้กันมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ สิบสอง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง ในการดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น เราควรคำนึงถึงข้อดีและข้อเสีย ไม่ควรเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน แต่ควรคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นสำคัญ ค่านิยมของท้องถิ่นจะบ่งบอกลักษณะนิสัยเด่นของคนในท้องถิ่นนั้น เช่น คนภาคเหนือมีมารยาทอ่อนโยน พูดจาอ่อนหวาน คนภาคใต้มีความรักใคร่พวกพ้อง ซึ่งสามารถศึกษาได้จากลักษณะของคนในชุมชน วิถีชีวิตการแสดงออก สถาบันทางการศึกษา ศาสนา และครอบครัวมีส่วนสำคัญในการสร้างเสริมค่านิยมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในครอบครัว ชุมชน สังคม เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ คือเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตน ตามค่านิยมที่พึงประสงค์ การประพฤติปฏิบัติตน ตามค่านิยมที่พึงประสงค์นั้น เป็นสิ่งที่ควรกระทำทุกคน จึงเป็นพลังสำคัญ ส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาไปอย่างยั่งยืน หรืออาจกล่าวว่า หากสังคมใดมีแต่ความเจริญทางด้านวัตถุ แต่ขาดความเจริญทางด้านจิตใจ สังคมนั้นจะพัฒนาอย่างไม่ยั่งยืน ซึ่งความเจริญทางด้านจิตใจนั้น นอกจากคนในสังคมจะต้องประพฤติปฏิบัติดีตามหลักศาสนาแล้ว ควรสร้างค่านิยมที่ดีให้เกิดขึ้นกับคนในชาติโดยพร้อมเพรียงกัน และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องค่านิยมที่พึงประสงค์ของคนไทย ซึ่งประกอบไปด้วยลักษณะเชิงพฤติกรรม แปด คุณภาพพื้นฐาน และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ การประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมที่พึงประสงค์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นกันแล้วนะคะ ต่อไปครูจะพานักศึกษามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกัน เดี๋ยวครูจะมาอ่านโจทย์ให้นักศึกษาฟัง เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ แบบทดสอบหลังเรียน วิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง รหัสวิชา สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษา ตอนที่ ห้า เรื่อง ค่านิยมที่พึงประสงค์ของคนไทยและของท้องถิ่น การประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมที่พึงประสงค์ ข้อที่หนึ่ง ค่านิยมของสังคมหมายความว่าอย่างไร กอไก่ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เห็นด้วย ขอไข่ สิ่งที่คนในสังคมยอมปฏิบัติ คอควาย สิ่งที่คนในสังคมไม่ยอมปฏิบัติ งองู สิ่งที่กำหนดความเชื่อ ความต้องการทางสังคม ข้อนี้คำตอบคือ งองู สิ่งที่กำหนดความเชื่อความต้องการทางสังคม ข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่ค่านิยมที่สำคัญของสังคมไทย กอไก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ขอไข่ การเคารพผู้มีอาวุโส คอควาย การเคารพเทิดทูนเงินตรา งองู การนับถือและให้ความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา คำตอบข้อนี้คือ คอควาย การเคารพเทิดทูนเงินตรา ข้อที่สามค่านิยมหลักสิบสองประการ ค่านิยมข้อหกว่าด้วยเรื่องอะไร กอไก่ รักษาวินัย กฎหมายไทย ขอไข่ ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนได้ คอควาย มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น งองู มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา ข้อนี้คำตอบคือ คอควาย มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น ข้อที่สี่ ข้อใดคือตัวอย่างของการพึ่งตนเอง กอไก่ นายลม รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมี ขอไข่ ป้าก้าว เคารพในความคิดผู้อื่น คอควาย น้องฟ้า มีความขยันขันแข็งในการทำงาน งองู น้าแดง รู้จักแก้ปัญหาด้วยตนเองเสียก่อน เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา ข้อนี้คำตอบคือ งองู น้าแดง รู้จักแก้ปัญหาด้วยตนเองเสียก่อน ข้อที่ห้า ข้อใดมิใช่ลักษณะของการประหยัดอดออม กอไก่ ไม่ฟุ่มเฟือย ขอไข่ คิดก่อนที่จะใช้จ่าย คอควาย ไม่ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น งองู มีความเป็นอยู่พอควรแก่ฐานะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา ข้อนี้คำตอบคือ คอควายไม่ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ข้อที่หก เด็กชายดำทำการบ้านตามที่ครูสั่งมาส่งทุกครั้งไม่ขาดแสดงว่าเด็กชายดำได้รับการปลูกฝังค่านิยมในเรื่องใด กอไก่ ความเสียสละ ขอไข่ความรับผิดชอบ คอควายความเมตตากรุณา งองูการรู้จักเคารพกฎหมาย เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา ข้อนี้คำตอบคือ ขอไข่ความรับผิดชอบ ข้อที่เจ็ดการดำรงชีวิตบนพื้นฐานขนบธรรมเนียมประเพณีที่แสดงออกถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งใด กอไก่ความแตกต่างประเพณี ขอไข่ความเชื่อค่านิยมของชุมชน คอควายวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคน งองูการรวมตัวของสังคมสถานะทางเศรษฐกิจ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษาข้อนี้คำตอบคือ ขอไข่ความเชื่อค่านิยมของชุมชน นักศึกษาทำถูกกันบ้างหรือเปล่าคะ ข้อที่แปดวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นที่เห็นได้เด่นชัดในสังคมปัจจุบัน กอไก่ศิลปะขนบธรรมเนียมประเพณีขอไข่สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และทางสังคมขอควายการถ่ายทอดความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อดำเนินชีวิตงองูการทำบุญขึ้นบ้านใหม่การบวช การแต่งงานความเชื่อทางศาสนา เสร็จกันหรือยังคะนักศึกษาครูจะเฉลยแล้วนะคะ คำตอบข้อนี้คือ งองู การทำบุญขึ้นบ้านใหม่การบวชการแต่งงานความเชื่อทางศาสนา ข้อที่เก้านายโต้งสมัครเป็นทหารกองประจำการเพราะตนอยากจะทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติไม่ให้ศัตรูมารุกรานประเทศแสดงว่านายโต้งได้รับการปลูกฝังค่านิยมในเรื่องใด กอไก่ ความเสียสละ ขอไข่ ความขยันหมั่นเพียร คอควาย ความอดทนอดกลั้น งองู ความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เสร็จกันแล้วนะ ครูจะเฉลยแล้วนะคะ คำตอบของข้อนี้คือ งองู ความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สิบ ข้อใดคือค่านิยม ตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กอไก่ ค่านิยมหลักสามประการ ขอไข่ ค่านิยมหลักห้าประการ คอควาย ค่านิยมหลักแปดประการ งองู ค่านิยมหลักสิบสองประการ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักศึกษา คำตอบของข้อนี้ก็คือ งองู ค่านิยมหลักสิบสองประการ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักศึกษาทำแบบทดสอบกันได้ไหมเอ่ย ทำไม่ได้หรือได้คะแนนน้อย ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ นักศึกษาสามารถกลับไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติม ได้จากใบความรู้ และทำใบงานที่ครูได้เตรียมไว้ให้ แล้วพบกับครูได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษา หลังจากที่ได้เรียนรู้กับครูโอมไป นักศึกษาอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ